โบณัฏฐาเนี่ยโพสต์เอาไว้ว่าสสที่ไม่ใช่พรรคร่วม และจะยกมือให้พิธาเป็นนายกเขาต้องมีความต้องการครบทั้ง3อย่างนี้ก่อน
คุณโบโพสต์เนี่ยไปที่คุณเศรษฐาเลยนะฮะ
สวนเศรษฐาเลยใช่ไหม
ใช่สวนเศรษฐาเลยนะฮะ
อีกมุมหนึ่งที่มีการโพสต์ไปเนี่ยของคุณโบณัฏฐา ก็น่าสนใจดีเขาก็มองอีกมุมหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูนี่นะฮะ โบณัฏฐาเนี่ยโพสต์เอาไว้ว่าสสที่ไม่ใช่พรรคร่วม และจะยกมือให้พิธาเป็นนายกเขาต้องมีความต้องการครบทั้ง3อย่างนี้ก่อน 1. อยากปิดสวิตช์สวก็คือสวไม่ต้องมายุ่งเลย
อืม
2. อยากให้พิธาเป็นนายกและ 3. อยากได้สังคมแบบที่พรรคก้าวไกลสร้าง การโหวตเลือกนายกเป็นสิทธิ์ที่เขาได้มาจากประชาชนที่เลือกเข้ามาเหมือนกัน หากคนเหล่านั้นต้องการข้อ2ข้อ3คงเลือกก้าวไกลไปแล้ว อย่าเอาแต่ใจตัวเอง และสำหรับพรรคที่มีนโยบายขัดแย้งหรือตรงข้ามกับแนวทางของก้าวไกลหากไปโหวตให้พิธาจะเท่ากับทรยศ voter ของตัวเองทันทีนี่นะ
อืม
อันนี้ก็น่าสนใจ เอาละอาจจะมีคนกล่าวอ้างว่าโอ้โหปาร์ตี้ลิสต์ คะแนนนิยมของ พรรคก้าวไกลมาเยอะ ประชาชนเสียงส่วนใหญ่อยากให้ พิธาเป็นนายก แล้วอีกซีกหนึ่งเนี่ยที่เป็นเสียงข้างน้อยเนี่ยควรจะทำตามด้วยการแสดงความเป็นสุภาพบุรุษ ยกมือให้กับพิธาเป็นนายกโดยที่ให้ผ่าน376ไปเลยแต่นี่ ของคุณโบณัฏฐาเขาตีมาว่าอ้าว แล้วคนที่เลือกพรรคเหล่านั้นน่ะ
เออ
อย่างสมมติมีในกในขอในคอเลือกประชาธิปัตย์เลือกภูมิใจไทยเลือกชาติไทยพัฒนา เขาเลือกเพราะว่าเขาชอบนโยบายชอบตัวพรรค ถ้าเขาเลือกก้าวไกลชอบพิธาเขาก็เลือกก้าวไกลเลือกพิธาไปแล้วถูกไหมฮะ
อืมอืม
แล้วตอนนี้คนที่เขาเลือกประชาธิปัตย์ เพราะชอบแนวทางประชาธิปัตย์ชอบนโยบายประชาธิปัตย์เสร็จแล้วพอได้มาเป็นสสเอ้าสสไปโหวตเลือกพิธาเป็นนายกอ้าว อย่างเนี้ยจะทำยังไงใช่ไหมมันก็ต้องฟังเสียงของคนที่เลือกฝั่งนี้ด้วย
เออ อืม
ใช่ไหม
คุณเศรษฐาเข้าใจไหมฮะ อันนี้คุณโบแบบ คุณโบโพสต์เนี่ยไปที่คุณเศรษฐาเลยนะฮะ
สวนเศรษฐาเลยใช่ไหม
ใช่สวนเศรษฐาเลยนะฮะคุณเศรษฐาทวีสินนะครับที่ออกมาเรียกร้องให้ทุกพรรคยึดมติประชาชน ที่โหวตนะครับ เลือก ก้าวไกลกับเพื่อไทยมาอันดับ1อันดับ2แล้วก็ให้ทุกพรรคนะครับทำตามนี้
อืม
นะครับ คุณเศรษฐานะฮะได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกว่าสปิริตทางการเมืองที่ผมหวังให้มีที่สุดในตอนนี้คือการเห็นทุกพรรคการเมืองไทยยึดโยงและทำตามเสียงประชาชนอย่างแท้จริง ที่ในเร็วนี้จะมีการเสนอและโหวตนายกรัฐมนตรี และผมเองก็สนับสนุนให้คุณพิธาจากพรรคก้าวไกลได้รับตำแหน่งอย่างสง่างามอย่างเต็มภาคภูมิพรรคก้าวไกลโตขึ้นมาจาก 81 คนในปี 62 มาเป็น 152 ในปี 66 เลขล่าสุด เลขจำนวนสสที่พรรคก้าวไกลได้เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่าอุดมการณ์แนวทางของพวกเขาได้รับฉันทามติของประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริงเป็นปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของสังคมไทยนะครับแล้วก็ยังบอกไปสรุปแล้วนะครับก็อยากจะให้ทุกพรรคนะครับอยากจะให้ทุกพรรค ได้ ทำหน้าที่ของพรรคนักการเมืองอย่างมีความสง่ามีความภาคภูมิพูดได้เต็มปากนะครับ ก็ เหมือนกับมาโหวตเลือกให้พิธาเป็นนายก
อืมอืม
นะโดยยกนะฮะเสียงที่พรรคก้าวไกลได้รับ ได้มากขนาดนี้จาก 81 มาเป็น 152 เนี่ยพวกคุณก็ต้องโหวตเลือกให้กับ คุณพิธาแล้วล่ะนะโดยที่คุณโบก็เลยสวนนะคุณเศรษฐา คุณต้องใจเย็นๆและคุณต้องเคารพคนที่เขาเลือกสสของพรรคอื่นมา
ใช่
ใช่ไหมเขาก็อยากจะให้คุณจุรินทร์เป็นนายกไง
ใช่ เออ
เขาก็อยากจะให้คุณอนุทินเป็นนายกเขาถึงเลือกสสของประชาธิปัตย์สสของภูมิใจไทยสสของรวมไทยสร้างชาติเขาอยากจะให้ลุงป้อมนะเป็นนายก
เออ อืม
เขาก็เลือกสสของพลังประชารัฐ แล้วคุณบอกว่าคุณจะให้ทุกพรรคพวกนี้ มาเลือกพรรคที่ได้เสียงมากที่สุดเป็นนายก
อืม
โอ้โห มันไม่ใช่โดยปริยายนะ
ใช่
มันไม่ใช่โดยอัตโนมัตินะ
ใช่
นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณเศรษฐาเนี่ยแบบ อ่อนด้อยทางคือวุฒิภาวะทางการเมืองคุณแบบเป็นศูนย์เลยอ่ะ
ใช่
จริงๆนะ
ใช่
กฎกติกาต่างๆเนี่ยคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยเป็นศูนย์เลยอ่ะ
นี่ ถ้าคุณเศรษฐาบอกแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าเสียงปาร์ตี้ลิสต์ของคนที่เลือกภูมิใจไทยเลือกประชาธิปัตย์ไม่มีความหมายเลยใช่ไหม่
ใช
ไม่มีความหมายเลยคุณปัดทิ้งอย่างเดียวเลย
โหนี่แบบ คือคนที่อยู่ในสมาชิกก้าวไกลเนี่ยยังพูดไม่ได้ขนาดนี้นะ
อืม
นี่อยู่เพื่อไทยนะแต่พูดแบบโอ้โหแบบพรรคก้าวไกลฟังแล้วน้ำตาร่วงเลยก็ไปกราบเลยพี่เศรษฐาพี่นิดพูดดีจริงๆเลย พี่นิดพูดดีจริงๆเลยแต่มันไม่เข้าเรื่องนะมันไม่เข้าแก๊ป มันไม่เข้าแก๊ป
นี่
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store